ถ้าถามว่าเราตั้งราคายังไง มันจะมีราคาที่เราพอใจ แม้ราคาที่เราพอใจจะขายไม่ได้เราก็จะไม่ขายแล้ว คือถ้าถามว่าเราตั้งราคายังไง เราก็ต้องดูในท้องตลาดด้วยแหละ แต่ในขณะเดียวกันเนื่องจาก product เราไม่ได้มีสต็อก มันก็จะไม่มีทางที่ราคามันจะบูบี้ไปเลยอะไรเงี้ย มันจะมีราคาที่เราพอใจ แม้ราคาที่เราพอใจจะขายไม่ได้เราก็จะไม่ขายแล้ว ถ้าขายไม่ได้ราคานี้ก็ไม่มีต่ำกว่านี้แล้ว เพราะว่า1 material มันก็ราคาสูง ถ้าเราต่ำกว่านี้เราเสียแบรนด์เลย แบรนด์เราแทบจะไม่เคยเซลล์น้อยมากเลยอะของที่เซลล์คือของที่มันเริ่มไปช้า แต่ถ้าเราผลิตเองอะมันไม่มีเหตุผลเลยที่เราจะต้องไปเซลล์ว่าของก็สเปคก็สูงอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำให้แบรนด์แข็งด้วย งานอะพอถึงจุดหนึ่งผมสำหรับผมนะ มันเหมือนกับคุณตื่นขึ้นมาคุณได้ปั้นซูชิที่ดีที่สุดอะไรเงี้ย คุณได้ทำงานในสิ่งที่คุณแบบเฮ้ยแบบ อันเนี้ยมันใช่มันผลงานไอ้เนี่ยมันก็ไม่ได้ขายได้ดีมากนะแต่เราพอใจในผลงานมากๆ เราได้ผลิตงานในระดับที่เราพอใจ